เดี๋ยวพี่ ก็ โอเค แล้วทีนี้เดี๋ยวผมทำท่าแรกให้ดูก่อน
อืม
โยมันหล่นถึงน้ำ ไอเหยื่อตกปลาหมึกเขาเรียกโยพี่ แล้วก็ พอตึงปุ๊บก็
นึกว่าโยคือตัวเฮีย
มาเนี่ยพี่ นี่หรอนี่พี่ก็ทำอย่างนี้
พี่ตีเอามันขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันตะวัดโดนเดี๋ยวมันตะวัดโดนไอ้พี่ตี
เฮ้ยเฮียโห พวกมึงแม่งไม่ส่งสวัสดิการอ่ะ
ถ้าวันนี้ไม่ได้หมึก ให้ถีบหน้า
หน้าเนี้ยนะ
คน
หน้าใคร
หน้านี้เลย
หน้าเนี้ยนะ
อ๋อ มึงลงไปทำอะไร
ลวกจริงเลยว่ะ
ฮัลโหลปลาหมึก
ไอ้เหี้ยถ่ายได้ป่ะไอ้พีถ่ายได้ป่ะ
เพิ่งมาถ่ายได้อะตอนตกไว้ถ่ายไม่ทัน
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ย
ลงไปทำไมเนี่ยฮะ
โอ้ยพี่พลาด
ไอ้กี้พี่มึงบอกว่าให้จับปูไงแม่งโดดลงไปเลย ไอ้ตอนนั้นมีบันไดอยู่นะมีบันได
อุ้ย
ไป
เอาไปก่อน
มาตามแสงไฟเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ชี้มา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 
ดีนะไม่ใช่กูเฮีย
นี่ ไอ้เหี้ย
แล้วมือถือมึงอยู่ไหนมือถือมึงตกน้ำปะเนี่ย
กูได้เล่นน้ำทะเลเฉยเลย
มือถืออยู่ที่ห้อง
เลยแม่ง
เฮ้ยเก็บบุหรี่ด้วย
ไม่เป็นไรมีซอง
ไม่เป็นขยะ ดูพี่ตีเสร็จให้กำลังใจมาก
ไอ้เหี้ยตลกที่ไหน
มึงลงไปทำอะไร
กูทำอะไรอยู่วะ
ขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
ได้
มันขึ้นไม่ได้มันก็อยู่ตรงนั้นนะนะ
เป็นไงบ้างครับปลาหมึก
ปลาหมึกครับพอดีวันนี้น้ำตายนะครับ
น้ำตายยังไงครับ
น้ำตายคือ น้ำไม่ไหลฮะ น้ำทะเลไม่มีการไหลขึ้นไหลลงน้ำตาย
แต่ก่อน
ก็ พูดง่ายๆเลยก็คือ ยากมากครับไม่ว่าจะเป็นการตกปลาหรือตกหมึก
แล้วตกลงตกไม่ได้
ก็ตกไม่ได้ครับ
โอเค
แล้วจะถามเพื่อ
ไม่ใช่แบบที่มึงคิดใช่ไหม
ก้มหน้ามาดูนี้
ไม่คุ้ม ไม่เหตุและผล
อ่ะ
ถ้าวันนี้ไม่ได้หมึก ให้ถีบหน้า
หน้าเนี้ยนะ
คน
หน้าใคร
หน้านี้เลยจะเคารพมึงไหมเนี่ย
มันคือหน้าส้นตีน
กูควรจะให้เกียรติมึงไหมเนี่ย